กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม MU Classic กันนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวอัพทบรวมหน่อยนึง แล้วก็มีจอมมารจุติ แล้วก็เดี๋ยวจบจากอันนี้เดี๋ยวไปลงทรราชจู่โจมกัน เดี๋ยวเรา รับของก่อนในอีเมลไม่มีเด้งแจ้งเตือนมาทำไม ตีบวกแยกส่วน ไม่มี ตีบวกได้แค่อันเดียว ไปทบรวมกันดีกว่า วันนี้ที่ทบน่าจะเป็นทบเสื้อ หมวกแล้วก็รองเท้า เพราะว่าเปิดได้อันที่มันโอเคอยู่เลย อันนี้ เอาอันนี้ละกัน ดาบนี่เป็นอะไร ดีนะ แต่เป็นอะไร ตอนที่ได้มันมาช่วงแรกๆไม่อยากจะออก ไปเอาอะไรมาก็ไม่รู้ ต่อไปขออัพให้หมวกหน่อยนึง หมวก ใส่ดาบไป มันจะมีอันที่เป็นอะไรอันหนึ่ง อันนี้คืออะไร อัพไป ต่อไปก็รองเท้า เสียดายเสื้อนะ แต่มันมีอันล่างมันไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อัพไป แจ๋ว ก็จะตันแล้ว แต่อีกแค่3อัน ครบ ครับ ไป เชื่อมันจุติพยายามเปิดให้มันได้กล่อง3อันหรือไม่ก็ให้ได้กล่อง2 มันจะคุ้มหน่อย วันนี้ก็ได้มองเท่งเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเชื่อมันจุติ ได้ไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว มันก็ไม่ได้6กล่องนะ ตอนคราวที่แล้วอะที่มันตายหมดมันได้6กล่อง หรือที่มันได้6กล่องเพราะเลเวลผมตันด้วยก็ไม่รู้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ตอนนี้ยัง มา380ลดแรงจัด ช่วงนี้หน้าหนาวเด็กวัยรุ่นค่อนข้างเยอะ เห็นไหม ต่อให้ไม่ได้กล่องทอง3อันก็ได้3อยู่ดี รีไว้ก็เสียเปล่า เหมือนตอนแรกอะเราไม่รู้ไงตอนแรก คิดว่ามันต้องให้ได้กล่อง3กล่อง3กล่องตลอด แต่ EXP มันไม่น่า ไม่รู้ว่า EXP หายไหม ต้องไปดู ต้องไปสังเกตดู แต่ผมว่าไม่ว่าเท่าไหร่หรอก ยังดีกว่าเปลืองเพชร รีไป300ยังไม่อยากจะติดเลยบางที 300เพชรนี่เยอะนะ อย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยไม่เอาเลย ให้รีทิ้งเพราะว่าไม่ได้แค่กล่องเดียว ไม่คุ้ม อย่างเงี้ยได้ EXP 20,000 เลเวลขึ้นเยอะนะ ตั้งแต่มีกิจกรรมจอมมารจุติมานะ จะเดินไปไหนอะ ทรราชจู่โจมจะเริ่มแล้วนะอีก2 นาทีครึ่ง รีบสิ แต่เข้าไปก็น่าจะต้องรออีกประมาณ5 นาทีมันก็จะไม่ผิดอะ ทรราชจู่โจมนี่ตีบอสอีกอย่างเดียว ใส่กันนัวอย่างเดียว ใส่กันนัวไม่มีอีโก้ ไข่ตัวมังกรปีศาจนี่ผมยังไม่ได้ตีเลย เก็บไว้ได้หลายใบแล้วประมาณ 4-5 ใบ อาจจะเกินด้วยเยอะ แล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้รีซื้อไข่ด้วย เนี่ยเห็นไหม ยังเหลือสิทธิ์อีกตั้ง89 ใบ เยอะ เยอะจัด วันได้เป็นร้อย ไป นาที40ไม่ต้องรีบ แต่ก็อย่าช้านะ วันนี้นี่ดวงดีจริงๆอ๋อ รู้แล้ว ถ้าได้3กล่องทองรวดเลยอ่ะ มันจะเป็นเลข2 EXP จะได้2 แต่ถ้าที่มันขึ้นอย่างผมเนี่ย มันจะมี1 1กว่าไม่เต็ม2 คือมันไม่เต็มแม็ก แค่ว่าได้ EXP ไม่เต็ม แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ก็จะตันและเวล นี่อีกรอบนึงน่าจะ ตัน นี่เห็นไหม ตรงเนี้ย ตันเต็ม อีก1 นาที อีก1 นาทีลงทรราช ตันยัง นี่ ตันแล้ว 400 ตันพอดี มันตันแล้วมันมีอะไรเพิ่มไหม ไม่มี อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อ เพราะว่ามันจะ เปลี่ยนคลาสแล้ว ต้องใช้เพชรเยอะ นี่พอลงมันนั้นเสร็จเราก็จะได้อันนี้ หีบสุ่มชั้น6มันเป็นคล้ายรูน เราก็เปิดรูนมา ฝั่งอัญมณี นี่เลย ตอนนี้ก็น่าจะใส่ครบหมดแล้วแหละ เหลืออัปเกรด เดี๋ยวอัปเกรด อัพอันนี้ก่อน ให้มันเท่ากับเพื่อน ที่เหลือก็อัพด่วนไปเลย อัพด่วน คล้ายๆรถด่วน เรียบร้อยหมดพลัง 13.5 เพิ่มมาเล็กน้อย ทอราชเปิดละ ตีบวกนี่วันเนี้ยที่จริงไงผมแอบตีไปมั่งแต่มันตีแตก ไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นที่41เลย ที่จริงมันต้องติด41ครบวันเนี้ยทั้งหมดเลย แต่มันแตก มันตีแตก มันตีแตกมันเลยไม่ได้35โอเค ไปลงทอร่ากันดีกว่า นี่งั้นเวลาถอยหลังอีก3 นาที 50 วิ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันนะครับ ช่วงแรกมันยังไม่ชินมันยังกระตุกอยู่ ไปตีบอส อย่างอื่นไม่ต้องสน วิ่งไปตีบอสอย่างเดียว โอ้ย กระตุก ก็ไม่ถึงบอสแล้วกดบอสไม่โดน บอสอยู่ไหน โอ้โหกระตุก โอ้โห โอ้โห มี มันไปไม่ถึงบอสนะ ไปตีบอส ตีบอสสิ เรียบร้อย เดี๋ยวต้อง ซ่อนทุกคนก่อน ให้มันนิ่งสักพักนึงก่อน กดไปโจมตีมันวิ่งไปถึงบอสไหม เนี่ยบอสอยู่เนี่ยแล้วมันตีไหมมันไม่ตีด้วยนะ พอกดออโต้ปุ๊บแม่งวิ่งมั่วเลย กระตุกจัด กระตุกจัดเลยนะอย่างเงี้ย รอบนี้ได้ยืนโซโล่นะหน่อยบอสมันยืนอยู่หน้าบ้านเรา ตีสิ ทำไมเป็นยืนนิ่ง ทำไมแล้วตีบอสอยู่ทำไมชื่อบอสมันไม่ขึ้นตรงหัวปกติชื่อมันต้องขึ้น ตอนนี้บอสเหลืออยู่ 78% 79% เนี่ยขึ้นแล้ว จริงๆมันต้องขึ้นอย่างนี้นี่ มันไม่ยอมขึ้น รอบนี้ตีได้นานหน่อย ยืนได้นานหน่อยนะ20 นาที แต่ไม่ถึงหรอกถ้าบอสตายก่อนก็จบ ยังบอกแจ๋วแจ๋วแจ๋วแป๊บเดียวเอง ตายไปเกิดบ่อ กระตุกจัด กดไปโจมตีมันวิ่งไปหาบอสเลย แล้วกดโจมตีแล้วไม่ต้องไปกด auto ถ้ากดโจมตีแล้วกด auto ไปตีคนก่อนตีบอส <coughs> เรียบร้อยโดนใบ แต่ก็แล้วแต่คนนะใครจะเข้าตีบอสตีคนก็แล้วแต่ ถ้าใครเอามันก็ ตีคนกด auto ตีแล้วแม่งก็วิ่งไล่ตีเอา เนี่ยเห็นไหมพอกดไปโจมตีพอมันวิ่งมาแล้วมันไม่ตีให้ มันไม่ auto ให้เนี่ย พอผมกด auto ไปปุ๊บมันก็ไปตีคนมันไม่ตีบอส ผมนี่งง กดรอบที่3นะถึงมันจะ auto ให้แล้ว auto ไม่ค่อยอยากจะตีด้วยนะโดน stun ยาวตาย ตายอีกแล้ว เรียบร้อยดี โอเคประมาณนี้ดีกว่าวันนี้ไม่ มันค้างก็เยอะ กว่าจะเกิดได้ดูดิค้างจัด โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไม่ต้องขอไว้ที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอโทษจริงๆมัน ไม่ค่อยดีค้างดูดิ มันไม่มันอ่ะ มันเปิดเอฟเฟกต์เปิดอะไรไม่ได้ เล่นให้ดูก็ค้างอยู่อย่างเงี้ย ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ